ตอนนี้ภูเขาไฟรอบที่แปดปะทุแล้วฉันดูจากทีวีนะแกมันแบบว่าทุ่งมากเลยกลับมาจากยิมแล้วมันประทุเมื่อก่อนบ่ายโมงอ่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึงเพราะว่าฉันดูทีวีพัดพ่อใหญ่เปิดไงอันนี้รอบที่แปดนะคะออาตะทีมาอิรักชันนิวเอ็นโกชอาอิสแลนด์ทุกคนที่เมืองกรีนวิกแล้วก็บูรากูนแล้วก็โรงงานไฟฟ้าเขาอพยพไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะเอเดนเรตพีเพิลโอ้ค v a c u a อ e ร l r e ดี้โอ้บิ๊กนั่นเองโอะ อันนี้เกิดขึ้นที่ที่เดิมอะ่ะล่าสุดค่ะล่าสุดของครั้งที่เจ็ดอะ่ะนะอ้เดี๋ยวไลย์ละเอียดมาให้ดูทีแล้วกันเนาะข่าวเดี๋ยวเขาจะมีข่าวไลฟ์เลยแหละนะเดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าอะไรยังไงนะจ๊ะโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นวะ่ะ